วันนี้ตรงกับวันที่ 23 พฤษภาคม ปี 2566 นะ เดี๋ยวหลวงพ่อจะได้ตัดผมไฟให้กับน้องตะวัน ชื่อจริงชื่ออะไรนะ
พานุพัฒน์
โอ้ เด็กชายพานุพัฒน์ นามสกุลอะไรพานุพัฒน์
หวานสูงเนิน
ฮะ
หวานสูงเนิน
หวานสูงเนิน หวานด้วย โอ้ หวานมากเลยเนาะ เดี๋ยวหลวงพ่อตัดผมไฟ เอาฤกษ์เอาเป็นพิธีนะ ตะวันเอานิ่งๆ นิ่งๆ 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 นิ่งๆ
เสน่ห์อะไรมันจะจับ
นิ่งๆ นิ่งๆ เดี๋ยวหลวงพ่อตัดให้ อ้าว โอ้ เดี๋ยวจะได้เอาไปลอยน้ำอีกมา ตัดสามครั้ง ตัดอีกรอบหนึ่ง
ไม่อยู่เฉย
ตัดอีก ตัดนิดนึง นิดนึง นิดนึง ตัดนิดนึง
โอ้ย ยอด
มีดไม่ค่อยคมแต่ไกล
ผม
คมแต่คนไม่อยู่นิ่ง
อีกรอบหนึ่งลูก อีกรอบหนึ่ง รอบหนึ่ง โอ้ ตะวันเนาะ ชื่อตะวันไม่ธรรมดาเนี่ย
ตะวันเนี่ยขึ้นแต่เช้าเลย ตะวัน ตะเวง ตะเวง
เฮ้ย เฮ้ย ตาเริ่มขวางแล้วนะ
ช่วยเกาหน่อยดีไหม ช่วยจับให้แบบ อ้าว สาม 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 ต้องมีคนช่วยเกาช่วยปลอบหน่อย
ร้อน ไม่ใช่อะไรหรอก
อ้าว
ร้อน
เดี๋ยวหลวงพ่อให้ขวัญทุง 500 บาท ตะวัน ตะวันรับไปลูก รับ แล้วก็แม่ 500 บาท อ้าว มาเดี๋ยวหลวงพ่อปะพรมน้ำมนต์ให้ ให้อยู่ดีมีแรงนะ อยู่ดีมีแรง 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 สาธุ มาตอนนี้ก็เดี๋ยวให้ออนมานั่งตรงนี้ ออนมานั่งนี้ ให้ปู่มาตัด ออนนั่งโต๊ะ ปู่ เรียงแถวตัดทีละคนทีละคน ถ้าได้ดีก็ช่วยทำให้ นายนั่งลงก็ได้นะ
เดี๋ยว
พยายามเกา เกา ออนเกา เกาให้นิ่งๆ นิ่งๆ ตัดคนละเส้นคนละเส้นได้เลย เอาละ เอาคนละเส้นสองเส้น
เดี๋ยว เดี๋ยว เรียกมาอยู่สุขเลย
มา
นู่นน่ะ นู่นน่ะ
โมก่อน
ไหนดู
โส ปู ปู ปู
อั
นนี้ปู่ตัดให้
เอา เกา
เกา ปู่โรจน์ทำงาน
นะ เดี๋ยวปู่ตัดให้เนาะ เดี๋ยวปู่ตัดแทน
ยิ้มแม็กเลย
ยิ้มใหญ่
อันนี้เนี่ย อันนี้เนี่ย
ตัดผมไป
อ้าว อ้าว
มา
อยู่ในตู้นะลูกเด้อ มา อยู่ดีเด้อ
นี่มา มาช่วยกันตัด ตัดนิดๆ เบาๆ ก็ได้ ไม่เป็นไรหรอก คือว่าตัดผมไฟ ตัดเอา เลือกๆ ตัดเอา
ปู่โรจน์ทำงานเนี่ยปู่
ไม่ได้บอก
ไม่มีคนนะลูก
ไปกับ
มา โอมา
ไปกับพี่ไม้ โกงนะ
ไปกับ
มา
ไปกับพี่ไม้
ไป
โอเอา
โอ้
ไปกับพี่ใหม่
สงสัยไปหาวัดหาอะไร รดน้ำมนต์ เดี๋ยวโทรถามก่อน เป็นอะไรยังไง
ไป ตัดผมไฟแล้ว เรามาตัดผมไฟด้วยกัน
โอ้ มาถาม
มาเนี่ย จินจังมา จินจังมา จินจังมาตัดให้หลาน ตัดให้หลาน ตัดให้หลาน นั่งลง นั่งลง ตัด
นี่ใครแล้วเนี่ย ฮะ บอกว่านี่มาจากไหนเนี่ย
ตัดให้ ตัดเบาๆ ลูก ตัดบนยอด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 
เอาข้าง
อ่อนๆ ก็พยายามเกาๆ เลย เกาๆ หยอกๆ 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 จับหัวไว้ จับหัวไว้
บ้านอยู่ไหน
จับหัวไว้
เนี่ย
อ้าว อ้าวจ้าจ้าจ้าไปจ้าไปตัดจ้า
โอ้ยจ้าตัดผมน้องแล้วเนาะมึง
เบาๆลูกตัดออนจับให้ออนจับให้ออนจับให้ตัดเส้นเดียวก็ได้เออตัด
โอ้ยหนีบตา
โอ้
มองหน้า
อ้าวได้แล้วมาไอ้นายมาตัดอีกว่าลูกมาตัดอีกอาจจะได้เป็น จะได้มาตัดมาลูกมาตัดออนจับให้ออนจับให้นะ
หมูกำลังตัด
ออนจับให้จับให้ จับให้ ทีนี้ก็
โรดมา
เอให้พ่อเขาตัดเอจับจานเทน จับจานเทน
ยันนั่งลง มาพ่อมา
นะวันนี้มีน้องกับหลวงพ่อนะ
ออนจับให้ผัวจับลูกได้ออนตัดนิดนึงให้ออนตัดด้วยเอา ไอ้นายอุ้มนิดนึง นายอุ้มกัน
เพาะเลยเพาะเลยปากจุ๋งเลย
เอาที่
เอา
เนี่ยตัด
จริงเหม็นเหม็นมาก
เอาละเรียบร้อยเดี๋ยวจะได้ไปม้วนๆแล้วก็ ไปลอย
ไปเดี๋ยว
น้ำให้พระแม่คงคาได้ปกปักรักษาอยู่